การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาทักษะการพูดสื่อสารภาษาอังกฤษด้วยมินิโปรเจกต์ Travel in บ้านโคก สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านบ่อเบี้ย โดยนางสาวสุภาวดี ติคำ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบ่อเบี้ย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 2 จุดประสงค์และเป้าหมาย 1. เพื่อพัฒนาความสามารถด้านการพูดสื่อสารภาษาอังกฤษของนักเรียน ด้วยมินิโปรเจกต์ Travel in บ้านโคก สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านบ่อเบี้ย 2. เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อน หลังการใช้นวัตกรรม การฝึกทักษะการพูดสื่อสารภาษาอังกฤษของนักเรียน ด้วยมินิโปรเจกต์ Travel in บ้านโคก ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านบ่อเบี้ย จากการศึกษาสภาพปัญหา พบว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านบ่อเบี้ย ขาดทักษะการพูดสื่อสารภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร จากผลการทดสอบโอเน็ตระดับชาติในปีที่ผ่านมา ตัวชี้วัดที่ควรได้รับการปรับปรุงพัฒนาคือ ภาษาเพื่อการสื่อสาร ข้าพเจ้าจึงมีแนวคิดในการแก้ปัญหา เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการพูดภาษาเพื่อการสื่อสาร ด้วยการทำมินิโปรเจกต์ Travel in บ้านโคก ด้วยการนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยว ด้วยการใช้ภาษาอังกฤษ โดยทำเป็นคลิปสั้นๆ ไม่เกิน 1 นาที ขั้นตอนการดำเนินงาน ข้าพเจ้าใช้วงจรคุณภาพเดมมิง PDCA 1. ขั้นวางแผน วิเคราะห์สภาพปัญหา ศึกษาแนวคิดทฤษฎีหลักสูตร แนวการสร้างนวัตกรรม ฝึกทักษะการพูด การสื่อสารภาษาอังกฤษ ขั้นดำเนินงาน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ประกอบการใช้นวัตกรรม จัดทำนวัตกรรม และนำนวัตกรรมไปใช้ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านบ่อเบี้ย ขั้นตรวจสอบ ประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยการประเมินผลจากคะแนนการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปรับปรุงพัฒนา นำผลการประเมินมาปรับปรุงแก้ไขทบทวน พัฒนารูปแบบการสอนให้ถูกต้องสมบูรณ์ ตัวอย่างผลงานนักเรียน
Hello, my name is Pornpan Winsing, nickname is M.
Hello, my name is Jinapha Wanma. My nickname is Star.
Hello, my name is William Pula. Nickname is เสือ
Today we are present Trade Market Border Thai Lao Maharat Connection.
Trade Market Border Thai Lao Maharat Connection located is Bobia Sub-District, Ban Khok District, Uttaradit Province.
Today we present about kruwa Chanel. Thank you for watching. Goodbye.
Today we are present.
About Pudu. Pudu located Ban Khok District, Uttaradit Province.
You can travel to Pudu by using a motorbike, car, and auto.
Activity is at Pudu. You can take photo.
Today we are present Phu Le Lao.
Phu Le Lao is located in Ban Khok District, Uttaradit Province. You can go sightseeing and take photo the view Thailand and Laos.
ผลจากการใช้นวัตกรรม หลังจากการใช้นวัตกรรมการฝึกทักษะการพูดสื่อสารภาษาอังกฤษ โดยใช้มินิโปรเจกต์ Travel in บ้านโคก พบว่านักเรียนมีพัฒนาการด้านทักษะการพูดสื่อสารภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้น และมีผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ตในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เพิ่มมากขึ้น ในปี 2566 ผลคะแนนโอเน็ตรายวิชาภาษาอังกฤษ 26.56 คะแนน ปี 2567 รายวิชาภาษาอังกฤษ ผลคะแนนโอเน็ต 30.77 คะแนน เทียบคะแนนผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ต จากมาตรฐานต 1.2 มีทักษะการสื่อสารทางภาษาในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร แสดงความรู้สึกและความคิดเห็นอย่างมีประสิทธิภาพ ปี 2566 คะแนนมาตรฐานต 1.2 25.40 คะแนน ปี 2567 คะแนนมาตรฐานต 1.2 31.87 คะแนน จึงสามารถสรุปได้ว่า ปี 2567 มีคะแนนมาตรฐานต 1.2
Thank you for watching. Goodbye.
ผู้